อย่าล้อเล่นกับรูปกากบาทกลางฝ่ามือ สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์หมอดูไพ่ยิปซีครับผู้ที่มีรูปกากบาทกลางฝ่ามือก็คือผู้ที่มีเส้นลายมือเล็กๆตัดกันเป็นรูปกากบาทอยู่ระหว่างเส้นสมองกับเส้นหัวใจไม่ว่าจะอยู่ที่ฝ่ามือด้านซ้ายฝ่ามือด้านขวาหรือว่าจะอยู่ทั้งสองข้างจะมีรูปกากบาทหนึ่งรูปหรือว่าหลายรูปก็ตามแต่ตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่บุญหนักศักย์ใหญ่เมื่อหลายภพชาติที่ผ่านมานั้นได้เคยสั่งสมบุญได้เคยปฏิบัติธรรมเจริญสติจนได้ญาณใดญาณหนึ่งมาแล้วพอมาถึงในภพชาตินี้ตัวท่านเองนั้นเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมหมั่นทำบุญบอกได้เลยนะครับว่าชีวิตของท่านนั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองบางท่านนั้นมีโชคลาภร่ำรวยเป็นเศรษฐีบางท่านนั้นอาจจะไม่ได้รวยขนาดนั้นแต่จะไม่ขัดสนแต่ตรงกันข้ามถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นมีรูปกากบาทกลางฝ่ามือแล้วไม่สนใจยังปฏิบัติชั่วคิดชั่วเบียดเบียนคนอื่นและก็คิดว่ากากบาทกลางฝ่ามือนั้นใครๆก็มีไม่ต้องไปสนใจให้ระวังไว้ด้วยว่าชีวิตของท่านนั้นจะวิบัติล่มจมมีแต่ปัญหาอุปสรรคผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นถ้าจะเปรียบก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่รู้กฎหมายแต่ทำผิดซะเองแน่นอนนะครับเมื่อถูกลงโทษแล้วตัวท่านเองนั้นจะถูกลงโทษหนักกว่าคนปกตินั่นเองนะครับฉะนั้นเมื่อมีรูปกากบาทกลางฝ่ามือแล้วขอให้ทำบุญอยู่ในศีลในธรรมปฏิบัติธรรมชีวิตของท่านจะพบแต่ความสงบสุขแต่ถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้นล้อเล่นและท้าทายระวังไว้ด้วยว่าจะเจออะไรหนักๆครับ